รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทาน
คุณเป็นเพื่อนคณะเดียวกับพี่อินใช่ไหมคะ ฉันเป็นภรรยาของพี่อินนะคะ ภรรยาของคุณลืมน้ำหอมขวดนี้ไว้ในห้องน้ำในห้องนอนของฉันกับสามีค่ะ
พี่แก๊ป ฝุ่นท้อง เรากำลังจะได้เป็นพ่อแม่คนแล้วนะ
แม่จำได้ไหมครับ ตั้งแต่ที่ผมไปทำงาน ผมกลับกรุงเทพเดือนละกี่วันเหรอครับ
ทำไมพี่แก๊ปเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะจังอะ ผ่อนบ้านเหรอ พี่แก๊ปไม่เห็นเคยบอกว่าจะซื้อบ้าน ชื่อพี่แก๊ปจริงๆด้วยอะ ทำไมพี่แก๊ปมีบ้านที่นี่ด้วยอะ ชุดเครื่องแบบพี่แก๊ป ทำไมมีชุดผู้หญิงด้วยอะ หรือว่า
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หน้ามืดนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่คุณมาหาคนที่บ้านนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะ
ป้าก็ไม่เห็นเขามาสักพักแล้วนะคะว่าแต่คุณมาหาผู้ชายหรือว่าเมียเขาอะคะ
เมีย
ค่ะป้าก็ไม่รู้จักชื่อเขานะคะเคยคุยแค่หนเดียวเองเห็นเมียเขาบอกว่าผัวเขาว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะนานๆจะมาสักทีส่วนเมียก็มีคอนโดอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะไม่ได้มาอยู่ตลอด เดี๋ยวคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณเป็นอะไรไหมคะคุณคะโอ๊ยตายแล้ว คุณคะใจเย็นนะคะคุณคะคุณโอ๊ยตายแล้ว ใครก็ได้ช่วยหน่อยค่ะมีคนเป็นลมค่ะคุณคะ
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ ทำไมฝุ่นถึงจำไม่ได้สักทีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฝุ่นอยากรู้เหลือเกิน ว่าพี่แก๊ปทำแบบนี้กับฝุ่นได้ยังไง ลูก
ผมมีข่าวดีจะบอกแม่นะครับ
ข่าวอะไร
ถึงผมจะอยู่กรุงเทพเดือนละไม่กี่วัน แต่ลูกชายของแม่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมกำลังจะมีลูกแล้วครับ
ที่แกพูดแบบนี้คือกำลังสงสัยว่าเมียแกท้องกับคนอื่นใช่ไหม
เปล่านะครับ คือ ผมดีใจจริงๆที่ผมกำลังจะได้เป็นพ่อคน ส่วนแม่ก็ จะได้เป็นคุณย่าแล้วด้วย อย่าลืมซื้อของเตรียมรับขวัญหลานด้วยนะครับ
แกป อย่าโกหก พูดความจริงกับแม่มา แกกับเมียมีปัญหากันใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะครับ จริงๆ เดี๋ยว แกไปส่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่นั่งดูทีวีไปก่อนนะ เดี๋ยวแกมาอยู่เป็นเพื่อน เอ้าคุณ กลับมาแล้วเหรอ ทำไมวันนี้กลับมาไวจัง
ฝุ่นเวียนหัวแล้วก็เพลียๆนิดหน่อยอ่ะสงสัยจะแพ้ท้องหรอ
เอ้า แล้ว อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะแต่เดี๋ยวว่าจะไปงีบสักหน่อย เออพี่แกบ ช่วงเนี้ยฝุ่นดูแพ็กเกจฝากครรภ์อยู่นะ ดูของหลายๆโรงพยาบาลเอามาเทียบราคากันดูอะ แล้วเดี๋ยวฝุ่นจะส่งให้พี่แกบช่วยเลือกนะ กลับมาคราวหน้าเราไปฝากครรภ์ด้วยกันนะ
อืมได้สิ
แล้วก็นี่ ถุงเท้าแล้วก็ชุดเด็กแรกเกิดน่ารักไหม ฝุ่นไปเดินห้างแล้วก็เลยซื้อมาเห็นมันน่ารักดี จริงๆอ่ะเสื้อผ้าเด็กๆน่ารักเยอะแยะเลยแต่ว่าฝุ่นยังไม่กล้าซื้ออ่ะเพราะเรายังไม่รู้เพศลูก แต่ถ้าเรารู้เมื่อไหร่เราไปช็อปด้วยกันนะ
อืม
ไม่น่ารักหรอ
น่ารักสิ แต่ แม่พี่เคยบอกว่าโบราณเขาไม่ให้ซื้อของก่อนไม่ใช่หรอ
ก็แม่พี่เขาหัวโบราณอะ ความคิดก็เลยโบราณแบบนั้นไง ฝุ่นว่าไม่เห็นจะเกี่ยวเลย ซื้อของแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเด็กในท้องอะ ซื้อไว้ก่อนดี ลูกออกมาเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายไง
เออ
แม่กลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะแม่
ไหนบอกว่าจะอยู่ทานข้าวก่อนไงครับ
แม่อยากทานข้าวกับแกสองคนแม่ลูก แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยมันกินไม่ลง ยิ่งถ้ามันเป็นคนที่นินทาแม่แล้วด้วยล่ะ ยิ่งเกลียดไม่อยากร่วมโต๊ะด้วย
งั้นเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรแม่ไปเองได้ แก๊ป แม่รู้นะว่าแกเป็นคนจิตใจดี ไว้ใจคนอื่น แต่อย่าไว้ใจคนอื่นจนกลายเป็นคนโง่ให้คนอื่นสวมเขาได้ โดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวยิ่งต้องระวังให้มาก จะโดนหักหลังเอาได้ง่ายๆแม่ไปละ
นี่พี่เล่าเรื่องข่าวลือของ ฝุ่นกับพี่อินให้แม่ฟังด้วยเหรอ
เปล่านะ พี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้กับแม่เลย
แล้วแม่พี่จะพูดแบบนั้นได้ไง แม่พี่พูดเหมือนฝุ่นสวมเขาให้พี่อยู่อย่างนั้นอะ
ฝุ่น
นี่พี่ก็คิดว่า ฝุ่นนอกใจพี่เหมือนกับที่คนอื่นคิดหรอ
เปล่า พี่ก็ เชื่อฝุ่นไง
ไม่ต้องอ่ะ ฝุ่นสังเกตมาหลายๆครั้งแล้ว พี่ดูไม่ได้ดีใจเรื่องลูกของเราเลยอ่ะอย่างเมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะดีใจอะไรเลย ถ้าเราไม่ไว้ใจกันแบบเนี้ย ถ้าไม่ไว้ใจกันแบบเนี้ยเราไปต่อกันไม่ได้แล้วพี่
ฝุ่น พี่เชื่อใจฝุ่นนะ ฝุ่
ปล่อย
นฟังพี่ก่อนสิ
ปล่อย
ฝุ่นเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ว่าไปโรงพยาบาลดีกว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่พาไป
เดี๋ยวฝุ่นไปเอง
ฝุ่ น
พี่ไม่ต้องมายุ่งบอกแล้วไงว่าไม่ต้องยุ่ง
จะไปไหนอะ ฝุ่นจะไปไหนเนี่ยเราฟังพี่ก่อน
ออกไป
ฝุ่น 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 ฝุ่นได้ยินพี่ไหมเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า ฝุ่น ฝุ่นเปิดประตูให้พี่ก่อนฝุ่นฝุ่นฟังพี่ก่อนสิฝุ่นจะไปไหนอะฝุ่น ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นเปิด ประตูฝุ่นฝุ่น เปิดเดี๋ยวนี้ฝุ่น ฝุ่น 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 เปิด สิ ฝุ่น ฝุ่นพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษฝุ่น เปิดประตูฝุ่น ฝุ่นฝุ่นเปิดประตูแล้วฝุ่น
ฝุ่น อยู่ในห้องไหมอะ
นี่มันกลางวันแสกๆนะ
ทำไม มันคันมากเลยเหรอไงถึงต้องเรียกพี่มาหาที่คอนโดตอนเนี้ย